อันดับที่ แปด Enigma รหัสลับแห่งนาซี Enigma เป็นเครื่องเข้ารหัสและถอดรหัสที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงต้นถึงกลางทศวรรษที่ ยี่สิบ ใช้ในการป้องกันความลับในการสื่อสาร ทางการทูต การทหาร และการพาณิชย์ เครื่องเข้ารหัสนี้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทางด้านการทหารและรัฐบาลเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งถูกคิดค้นโดยวิศวกรชาวเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ภายใต้ชื่อ Enigma โดยในช่วงแรกเครื่องจะถูกใช้ในการสื่อสารทางการพาณิชย์ของหลายประเทศ โดย Enigma รุ่น Wehrmacht เป็นรุ่นที่โด่งดังที่สุด โดยจุดเด่นที่มีการเข้ารหัสและถอดรหัสที่มีความซับซ้อนทำให้ยากต่อการแกะรหัส โดยสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าหกสอง ล้านล้านรูปแบบ เทียบเท่า หกสิบเจ็ด บิต และมีขนาดเล็กพกพาสะดวก